เราจะมา กินเนื้อ 50 ถาด เราจะกินแบบรวดเดียวเลย ขอถาดเข้ามาครับ ขอถาดมา เลย
พอปะ
ไป อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อ 50 ถาดครับ 50 ถาดเล็กก็จะมาเป็น 5 ถาดใหญ่แบบนี้ อันนี้เป็น 3 ถาดแรกนะครับ 3 ถาดใหญ่ โอ้โห จะแดกหมดไหมเนี่ย อันนี้ถาดที่ 4 5ครับผม ถาดที่ 5นี่ด้วยจะเป็น หมูชีสที่เราใส่ไว้ อันนี้ครับถาดที่ 4 ที่ 5 โอ้โหจะพอสักพอเลยแม่งเยอะเกินว่ะอันนี้5ถาดใหญ่ทุกคนอันนี้5ถาดใหญ่นะ5ถาดใหญ่ เป็น challenge ทำ challenge อร่อยมาก ลุยครับอันนี้เป็น เนื้อออส50 ถาดหรือว่า5ถาดใหญ่แล้วก็ไข่4ใบมีหยก1แล้วก็หมูชีส ลุยครับ
จอดไกลจัง นี่แหละกินเปรี้ยวๆไป ลวกลิ้น กินเรื่อยๆดิ
สุดท้ายคำสุดท้ายนะทุกคน
เย้
จะมากินอะไรไม่ได้แล้วนะ คือจบแบบนี้เลยสวัสดีครับมาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ